ถ้าดานเล้งอะเราต้องเพิ่มเพื่อนเพราะ ถ้าเราได้เล่นดานเล้งเราคงจะดี
ดีแล้ว
โอ้ย โอ้ย
First blood.
อ๋อยังไม่เห็นว่าเขามาช่วยมาเบรกไงเขาเขามาช่วยมาตายด้วย
โอ้ไม่มีปืน ไม่มีอันนั้นแล้ว
Double kill.
จะตุยน
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ี่
ขอบคุณนะโอ้ อะไรอ่ะ
มันช่วยกันแล้ว
Triple kill.
โอ้ย กินเห็ดด้วยเดี๋ยวพี่เอาให้ มาเร็ว
โอเค กินแล้ว มันช่วยเพิ่มพลัง
ๆใช่ครึ่งหนึ่งแต่ว่าของพี่เต็มเลย สองร้อย
ต้านเหลือหนึ่งร้อย
โอ้ย เดี๋ยวต้าช่วยยิงมันก่อนมันเหลือมันตัวเดียว
โอ้ย มาช่วยหน่อย
First blood.
ช่วยด้วย เออมาช่วยอะเบอร์สามมาสามช่วยด้วย
อยู่บนบ้าน
อุ้ย ยังไม่ทันลงตัวเลย
Double kill.
ดักดักดัก กระโดดลงไปยิงเลย โอเค
Double kill.
เกือบตุย
Triple kill.
โอ้โห
พี่ขวานมีเห็ดไหม พี่ขวานมีเห็ดไหม
พี่ตังหมดแล้ว
แต่ก็ตันหมดแล้วต้ากินเห็ดตอนนี้เต็มแล้ว
เดี๋ยวจ้าขึ้นไปบนบ้านกับพี่หน่อย
เคกลัวเหรอ
บนมา
เอาเอา เอาจ้ำบีจ้ำบูจ้ำบี
ถอย
โอ้เช่ มาช่วยหน่อย
เอา ตายแล้ว
อืม
First blood.
โอ้ย
Double kill.
อืม
ทำไมมันไม่มีซองยาวอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้
พี่ขวัญเอาเห็ดไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอซื้อเองก่อน
พี่ขวัญกลัวเลย ขอ ไม่เอา มันเต็มแล้ว ปล่อยปล่อยปล่อย กระโดดข้ามดิ เดี๋ยวเดี๋ยวดูหลัง เอา
First blood.
มันอยู่ในบ้าน
ฮะ
Double kill.
โอ้มีปืนโพกก้อนด้วย
เดี๋ยวต้ามาเอาเห็ดเร็ว
ฮะ
เอาเห็ดไหม
ไม่มันเต็มแล้ว มีปืนโพก้อนด้วย
เดี๋ยวต้าเอาปืนโทก้นเหรอ
ได้มันมีมันปลดล็อก
เดลต้าเหลือตังกี่บาท
สี่พันหนึ่งร้อยเก้าเก้า
พี่เหลือเก้าร้อย เอ้ยเก้าพันหกร้อยเก้าเก้า
วาย มาช่วยหน่อย
First blood.
เจอแล้ว พี่ขวัญ
ว้า
Double kill. Triple kill.
อยู่บนบ้าน